ฮะเป็นไง เดี๋ยวผมพามาดูรถเข้าใหม่ครับผมวันนี้มาดูเลยที่อาจักรมังกรนะฮะนี่นะฮะเข้ามาใหม่ แล้วพี่ผมจะบอกให้ว่าผ่อนไม่ถึง 7,000 ก็มี ไม่ถึง 6,000 ก็มี มาดูกันดีกว่าครับผมเอาที่ไม่ถึง 6,000 ก่อนดีกว่าสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะฮะเป็นตัว GLX ปี 62 นะพี่เพิ่งลงมาใหม่ๆสภาพแบบนี้เลยรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนนะครับตามที่เห็นได้เลยนะฮะคันนี้จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแต่เราจะเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับผมทั้งชุดนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 300,000 กับอีก 9,000 บาทครับลูกค้า 309,000 บาทเงินสดจะจัดกันไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะผ่อนใครที่อยากจะดาวก็ดาวเพียงแค่ 7 บาทเองนะฮะดาว 7 บาทรับรถเลยค่างวดอยู่ที่ 5,977 บาท 84 งวดหรือ 7 ปีนั่นเองนะครับลูกค้าชิงเสี่ยรีวิวก่อนนะเดี๋ยวเสี่ยมารีวิวก็ได้ขายคนเดียวไงผมก็ต้องอยากขายบ้างนะครับเสี่ยนะเสี่ยต้องให้ผมขายนะครับเรามาดูกันครับรอบคันนะฮะสภาพสีที่มากับตัวรถเริ่มมาเป็นอย่างนี้นะครับตัวรถไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับดูจากการที่ลงมาจากเทรลเลอร์แล้วเป็นแบบนี้เลยติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมังกรชาแนลนะครับผมหรือเบอร์โทร 0834643377 นะครับเซลล์เจ๋งยินดีให้บริการนะพี่โอเคครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมมีเซลล์มีแอดมินคอยให้บริการยินดีให้บริการอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้เซลล์เจ๋งต้องไปก่อนขอบพระคุณมากๆครับ